ไป มีเพื่อนถามมานะครับว่า ทุเรียนเป็นดอกมาสองปีแล้วแต่ร่วงหมดเลยร่วงหมดทั้งต้นเลยไม่เหลือเลยบัวได้กินว่าสันดอกบอกยังไง ถามผมมาว่าทำยังไงถึง จะได้กินทำไงถึงจะดอกไม่ร่วงนะครับ ถามซ้ำๆมาสามครั้งนะครับทั้งๆที่ในคลิปนี้นะครับในคลิปเรื่องการทำดอกทุเรียนแบบธรรมชาตินะครับข้างในอธิบายไว้หมดแล้วนะครับ แต่อาจจะยาวไปคลิปนี้ผมจะทำให้มันสั้นกว่า สี่นาทีแล้วก็ จะลองดูว่าเขาจะเข้าไปดูไหมหรือว่ายังจะถามซ้ำๆกับคำถามเดิมนะครับเอาแบบตรงประเด็นและสั้น ดูซิว่าเขาจะดูไหมไปไปกันครับ เอาง่ายๆนะทุเรียน ตั้งแต่เป็นดอกนะครับตั้งแต่เป็นดอกตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่หูว่าไอ้มันพัฒนาการดอกนะครับเป็นดอกบ่แม่นว่าเป็นแขนง งดปุ๋ยทุกอย่างเลยนะครับงดปุ๋ย งดปุ๋ยทุกอย่างเลย คราวนี้มาพูดกันถึงช่วงดอกขาวนะเริ่มเห็นสีขาวแต่ยังไม่บานนะครับ บอกง่ายๆว่าเฮาสู่ว่ามันบานหรือบ่บาน ให้สังเกตจากกลิ่นนะครับถ้าเดินผ่านต้นมันละกลิ่นแบบหอมห่วยห่วย หอมอ่ะ <coughs> รู้สึกหอมติดจมูกเลยหอมแบบสดชื่นเลยครับถ้าเกิดเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับเอานะถ้าเกิดว่าทุเรียนดอกเริ่มมีกลิ่นหอม ให้ ลดปริมาณน้ำลงนะครับ ลดปริมาณน้ำลงเหลือ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งนะครับหนึ่งก็ลดน้ำลงสอง งดใส่ปุ๋ยครับปุ๋ยนี่งดใส่ตั้งแต่อันหูว่ามันเป็นอันหัวบักแข้งหูว่ามันออกมาเป็นดอกแล้วนะครับพัฒนาการมาเป็นดอกแล้วว่ามันพัฒนาการมาเป็นแขนงก็งดปุ๋ยมาแต่ผุนเลยนะครับ คราวนี้ก็มาเริ่มลดปริมาณน้ำลงช่วงดอกหอมนะครับ ลดไปถึงช่วงใดนะครับ ลดไปถึงมันมันใหม่หางแง่แล้วครับตอนแรกมันจะเป็นขาวๆมันก็จะเริ่มใหม่ใหม่ใหม่เข้ามาเรื่อยๆ ใหม่จนแล้วมันก็จะเป็นลูกหน่วยน้อยๆแบบนี้นะครับ มาถึงช่วงนี้ ถึงจะกลับมาให้น้ำเท่าเดิม แล้วก็กลับมาให้ปุ๋ยได้นะครับใส่ปุ๋ยแต่หน่อยให้เริ่มต้นจากปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ เติมก้นก่อนนะครับ เติมก้นทุเรียนเติมก้นให้มัน ให้มันกลมให้มันกลมนะครับแล้วค่อยไปเบ่งผู้อีกสูตรหนึ่งนะครับโอเคบ่ครับ โอเคบ่อ้าวผมทบทวนให้นะครับ เป็นดอกแล้วก็ร่วงเบิดนะครับไหมห้างแย่ก็ร่วงเบิดบ่ได้กินนะครับมันมีหลายปัจจัยนะครับ หนึ่งน้ำเกินน้ำเกินเจ้าพอเดืองหลอกหอม ก็ให้ ลดปริมาณน้ำลงเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยให้ เคยให้วันเว้นวันก็ให้วันเว้นวันเหมือนกันแต่ว่าเวลาลดลงนะครับลดลงเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งน้ำเกินสอง โพดปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยนี่ควรจะงดมาตั้งแต่เขา เป็นหัวกระดุมมาแล้วนะครับตั้งแต่เป็นหัวบักแข่งมาแล้วนะแต่ว่าจะมางดช่วงนี้ก็ยังได้อยู่ก็ยังทันอยู่งดปุ๋ยทุกชนิดห้ามใส่ปุ๋ยทุกชนิดช่วงนี้นะครับ สาม ปัจจัยที่ควบคุมบ่ได้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ถ้าเกิดว่าฝนตกมานะครับถ้าเกิดว่าฝนตกนี่ ฝนตกนี่หนักนะครับมันอาจจะร่วงบ่ได้นะครับ ผมถึงบอกว่าให้ภาคอีสานกับภาคเหนือฝ่าเฮ็ดดอกนะครับตอนที่มันหนาวแล้วยังบ่มีฝนนะครับดอกมันสิได้ประสิทธิภาพ ในน้ำฝนนี่นอกจากมีความชื้นแล้วมันก็ยังมีออกซิเจนหลายนะครับ เกิดจากกระบวนการ fix ออกซิเจน fix อันความชื้นในอากาศเนี่ยกลับมาเป็นไนโตรเจนนะครับปุ๋ยไนโตรเจนนี่แหละลงลงสู่ดินนะครับ ฝนที่มีฟ้าแลบนะครับที่มีฟ้าฮ้องฟ้าแลบมันจะมีไนโตรเจนฟรีๆหล่นลงมาด้วยแต่ว่ามันไม่มี มันบ่เป็นผลดีบ่เป็นสิ่งที่เขาต้องการ ช่วงที่มันดอกหอมนะครับ เรื่องฝนจัดการบ่ได้นะครับก็แล้วแต่ฟ้าแต่ฝนกับ แต่ส่วนมากผมคงผมตกสองมือสองคืน ก็ยังเอาดอกเอายังเอาหน่วยได้อยู่นะครับเอาหน่วยยกเว้นตกหนักกว่านั้นอีหลีนะครับตกต่อเนื่องจากสามมือ สี่มือพุ่นละไปมันจังเสียงสิเริ่มล้นเบิดนะครับ เอาว่าสองสิ่งที่เรา ทำได้นะครับแล้วก็เพิ่มปัจจัยการติดติดหน่วยนะครับก็คือ ลดปริมาณน้ำลงงดปุ๋ยทุกชนิดโอเคสั้นๆง่ายๆแบบนี้ลองเบิ่งว่าเราสิมาเบิ่งบ่ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ